ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำริงโทนนะคะ ขั้นแรกนะคะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นี้ไว้นะคะ ของใคร อันนี้ อันนี้วันนี้สอนใช้ Sony Vegas ก่อนแล้วกันเนาะ ขอขั้นแรกนะก็ มันจะไม่ใช่หน้านี้หรอก มันจะเป็นอีกหน้าหนึ่ง อ่าแล้วให้คนนะคะกดมันที่ตรงนี้นะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก กดอ่านเขา แล้วกด Sony Vegas นะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ ให้เลือกเลยค่ะสำหรับ Sony Vegas นะคะ สมมติจะเอา สมมติเอา ลองเอาเป็นสองมิตินี้ดีกว่า แล้วทำการดาวน์โหลดนะคะ ก็ แล้วหลังจากนั้นก็รอเวลาให้มันขึ้นนะคะ ก็ แป๊บนึงนะ นะคะ แล้วหลังจากที่เรานะคะตัดข้ามมาจนถึงศูนย์นะคะ มันจะมีให้โหลดค่ะ ให้โหลดข้างบนสุดนะคะ ข้างล่างนี่ก็ไม่เคยโหลดเนาะ ก็ ทำการกดตรงนี้เลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า คอมมันใช้โปร อ่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะถามนะคะ เรื่อง อ่า โปรแกรมอัดคลิปนะคะ ทำไมถึงใช้แค่เสียบเจ็ดก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอยู่ดีเสียงมันได้เนาะ ก็ อันนี้คอมน้องมันกากค่ะ เดี๋ยวเราซื้อคอมใหม่อาจจะใช้ได้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็รอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ คือเซฟไฟล์ที่เรามีนะคะ แต่ถ้าเป็น อินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ มันจะสามารถ ตั้งไว้ว่ามันอยู่ที่ไหนได้ แล้วทำการเปิดโฟลเดอร์ค่ะ ย้ำนะคะ ต้องมี Camtasia ทำการกดคลิกขวาแตกไฟล์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็รออีกสักพักหนึ่งนะคะ อ๋อ แปดสิบเอ็ด ทำการกดเข้าไปค่ะ แล้วก็ กด Open นี้นะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ แป๊บนึงนะ มันก็ไม่อยากกอเยอะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ ไม่รู้อ่ะ ก็เปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆเนาะ เพราะทำได้หลายเสียง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี ก็เลยมาอัดทำอย่างนี้ดีกว่า ก็รอนะคะ แล้วก็ ตัด กดโอเคค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ตัดสิ กดโอเค แล้วหลังจากนี้นะคะ ก็ลองเปิดดู มันจะแหลกๆนิดนึงนะคะ อ๋อ นะคะ แล้วเกิดว่าเป็นตัวนี้ทำการกดคลิกขวานะคะ กดคลิกขวาไปที่ตัวนี้ค่ะ เข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นตัวอย่างนี้นะคะ ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ หรือแบบเออจะว่างไว้ให้ก็ได้นะ แต่อันนี้ตั้งแล้วกัน อย่างนี้เนาะ แล้วก็ เข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือ ลบ จะเสริมแบบชื่อก็ได้ อันนี้เป็นเวอร์ชันของมันนะคะ ก็ มันก็จะมีสองอันเนาะทำมาก่อนก็หลังจากที่ทำเสร็จนะก็ การเริ่มค่ะ อุ้ย ตัดยากนะเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ มันก็แป๊บนึงนะ มันอาจจะแหลกนิดหน่อย อ่า แค่นี้ อันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ ถ้าใคร อ่า ไม่รู้ก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวเรามาสอนเซฟกันเลยนะคะ ให้กดตรงที่เมาส์เรากดนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันลืมอ่ะเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วย โอ้ย โอ้ย แล้วก็คือไอ้ตรงเมาส์ที่ชี้ไปนะคะ ให้เปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็ข้างบนสุดก็คือการเปลี่ยนไฟล์เนมนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็รอโหลดให้เสร็จนะคะ อันนี้ก็รอเลยแล้วกันขี้เกียจตัดเนาะ ตกกระป๊อปอะไรอย่างงี้ตั้งบนน่ะ
ป๊อปแล้วมันก็ไปจิ้ม
อ่านะคะ นี่กำลังโทรหาเพื่อนเนาะก็ อ่า แล้วก็เราก็ไปหาเซฟที่เก็บไว้นะคะ ก็เมื่อกี้ที่เงียบไปก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือ โทรหาเพื่อนนะคะ อ่านะคะ อันนี้ก็ขอลาไปก่อน